บัดนี้เป็นหน้าที่ของหมอลำน้ำวีหกครับ
แมนครับบ่ได้มาผู้เดียว
มากับผู้ใดล่ะ
เอา
อย่าว่าเอายายไฟมาเด้อ
โอ้ยว่าอย่าไปมานำเนาะ
ผมเอานางเอกมานำครับ
โอ้เอานางเอกมาติมื้อนี่
แมนครับผม
โอ้นึกว่าเอาไอ้ไฟมานำ
นางเอกสาวผม
เอา
อายุ13ขวบ
13 ขวบ
บ่ท่านได้เป็นนางสาวอยู่ครับ
แม่
ล่ำได้บ่ล่ะล่ะ
ฮะ
ล่ำได้บ่ล่ะ
อันนี้ต้องถ้าฟังเอานะครับผม
ร้องก็ได้อยู่แม่นบ่
พ่อใดครับ
ป้าสาว 13 ปีหัวหน้า
โอ้ บังคับให้เป็นหมอลำเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้บังคับให้เป็นหมอลำ
13 ปีเฮ็ดยังได้เนาะ
ก็ยังว่านี่แหละสิเป็นจังใดซะเนี่ยเดี๋ยวนี้
เว้าท่องไปบ่13 ปีนั่นน่ะ
ป้านก13 ปีนี่เนี่ย
เว้าทองเวลาเว้ากะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องเนอะค่ะ
โอ้ยเนาะ อยากเห็นแล้วล่ะละ
โอ้ย
นางเอกสาวจากแดนกิมจิน้องยูกิเพ่นปากกาสัวๆจังหวัดนะครับพี่น้อง
สดๆพี่น้องครับ หลานสาวคอย
ละสายลมลอยยืนคอยอา
สวด
ย ตั้งแต่เช้าจนสายเทียนรอ อยู่ริม เขื่อน ใส่น้ำสั่นสะเทือนเหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลหล่น ไอ้บ่มา จนน้ำตาน้องแก้มแนมดูทางบ่เห็นง่าย เมิดอะไรใจท้อท้อย่อมือขึ้น เช็ดเนื้อน้ำตา หน้า แฟนๆ คนงาม
สดๆจากบาทนะพี่น้องครับ
มาอีหลามาหาพี่น้องบ้านสาวัตถีเมืองขอนแก่นครับ ฝากเป็นลูกเป็นเต้าฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องชาวสาวัตถีเนี่ยเด้อครับผม
สวัสดีค่ะ เขื่อนลำปาวผู้บ่าวนัดให้มาเจอน้องนี้ยังละเมอไม่มีเงาอายให้เห็นล่องลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็นใส่น้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นแต่ใจน้องร้อนสวงหนุ่มเมืองน้ำดำอายทำให้ช้ำดวงแดงอายนั้นไปแค่สมัยอื่นมาเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหักทั้งยวงน้ำตาสาวนารินรวงอายไม่ห่วงสาวเพื่อนลำเปล่าอายไม่ห่วงสาวเพื่อนลำเมื่อเปล่
เอาฟ้อนพี่น้องฟ้อน
พี่จ้าสาวลำบากผิดหวังเหลือให้นาทีเคยไม่สงการบางหงฟังความไอ้เบาเลยเศร้าบ่เจอเปิดเธอเลยอยู่เกินคนเดียวสายแต่เลี้ยวหาชัยบ่มาหาน้องหัดของละขัดของแนวได้หัดของละขัดของแนวได้เหรอเข้าใจไอ้บ่เธอเลยดงเนื้อหรือว่าบังเลยน้องก็ไม่เคยใส่ตาสแลนหักเดียวนั้นก็คืออายนั่งจะสายเพื่อรอคอยคนแต่เจ้ายันบายเสียโสดหรือว่าบุญของเขาบ่มีหรือว่าบุญของเขาบ่มี ขอบคุณพี่ก้อยอีสานลำเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณรางวัลนำใจค่ะ แน่พี่จ้าเหลือแห่งที่วังนี้วังหงฟังความไอ้เบาเลยเศร้าประสนหากลำต้นละของเก่าก็หลังอายก็ยังตัวหาบ่มีว่างเว้นทางเนื้อเสลบันได้จนเก่าทุกกำแรงหัวเสาไอ้โทเขามันมาใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตะนั่งเลยเล่นอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่าอายขอบคุณแม่ด้วยนะคะ ขัดของละขัดของแนวได้ขัดของละขัดของแนวได้เหรอเข้าใจอายบอกจะเลยลงเนื้อเรือบ้ามังเลยเนาะก็ไม่เคยใส่ตาสแลนหักเดียวนั่นก็คืออายนั่งจะสายเมื่อรอคอยคนแต่เจ้ายันบาเสียโสนหรือว่าบุญของเขาบ่มีหรือว่าบุญของเขาบ่มีเหลือแห้งที่วังดีวังห่วงเหลือแห้งที่วังดีวังห่วงฟักความไอ้เบาเลยเศร้าบ่สนหักเริ่มต้นของเก่าก็หลังอายก็ยังโทรหาบ่มีว่างเว้นทางเนื้อเสลบันได้จนเก้าทุกกำแรงหัวเศร้าไอ้โทเขามันมาใจอ่อนลาคุณมีไปใส่ใจอ่อนลาคุณมีไปใส่น้ำตะนั่งเลยเล่นอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ
พอรับเงินน้ำสางแอดนะครับ
ขอบคุณแม่ลมด้วยนะคะ
รับเงินน้ำสางแอดนะ
น้องโดนพี่กอดโดนพี่กอดมาคืนฟังลำเดือนคอยต่ำกับจากฟังลำด้วยกันสองคน พี่จงมือน้องมาที่ศาลาข้างทางรถยนต์นั่งคุยกันอยู่สองคนน้องก็โดนพี่กอดฟรีฟรีแก้ตัวด้วยคำซึ้งใจพร้อมกับให้ถ้อยคำสัญญา รำพันเลอต่างๆนานาเมื่อพร้อมจะมาขอแต่งทันที ขอเพียงได้กอดเพียงได้กอดจักหน่อยคืนนี้ ลงไว้วางใจพี่เลยเสียที่โดนพี่ก็เต็มเต็มเต็มใจให้แขกที่ใส่ซ่อนใส่ย้อนความหลงเสื้ออายเสื้ออายจนหมายมือแต่งงานกอดมือนานมือไม่มา ส่วนของมีราคาแล้วจำปาบ่มาไกล โอ้ว่าใจพี่เอ๋ยหัวใจเริ่มง่ายจริงหนอ กอดแล้วให้รอ ให้รอไม่มาขอแต่ง เนื้อเนี่ยน้องนางทุกอย่างที่แพงแพงแพงได้กอดปีแล้วลืมคำว่าแต่งนี่แสดงว่าจะแกล้งทำลายเสียพี่ใดงมง่ายกับพี่เสื้ออีหลีจังใด จังใดยอมอายสุดแนวกอดน้องแล้วจังแม่นเพิ่นทำเฉยทำทรงเป็นเลยเลยปานบ่เคยแค่นออาย ไหลพี่ก็ได้ชม เลื่อนผมพี่ก็ได้บาย ไหลพี่ก็ได้ชมเลื่อนผมพี่ก็ได้บายแก้มเนียนพี่ก็ได้จับเอวกระชับเข้าไปกอดแนบกายไม่รักหรือจะยอมง่ายๆไม่รักหรือจะยอมง่ายๆดูหรือใจอายบ่มายายดีเสียพี่จอยของแห้งลำคาขึ้นในดาวเจ็มฟ้า เจ็มฟ้าน้ำตาย้อยอยู่บ่สาวคือทอดเจ้าผูกให้ฟันมือไปก่อนเราเริ่มนอชาย สร้างให้เป็น แท้นอาย ไหลพี่ก็ได้ชม เลื่อนผมพี่ก็ได้บายไหลพี่ก็ได้ชม เลื่อนผมพี่ก็ได้บายแก้มเนียนพี่ก็ได้จับเอวกระชับเข้าไปกอดแนบกายไม่รักหรือจะยอมง่ายๆไม่รักหรือจะยอมง่ายๆดูหรือใจอายบ่มายายดีเสียพี่จอยของแห้งลำคาขึ้นในดาวเต็มฟ้า เต็มฟ้าน้ำตาย้อยอยู่บ่สาวคือทอดเจ้าผูกให้ฟันมือไปก่อนเราเริ่มนอชาย สร้างให้เป็น แค่นอาย
ซัวๆในการต้อนรับน้องยูกิเพ็ญนภาหมอลำหน้ามีหกเนี่ยฝากได้ด้วยครับพ่อ
ขอบคุณค่ะ
แม่นผู้เดียวกันตั้งแต่กี่บ่แม็ก
อันนี้หลานสาวอะครับ
อันผู้ตุปุติปิแต่กี้นั่นแหม่
แมนครับ
แม่นค่ะพ่อ
อันนี้รอบที่ไหนเรายูกิรอบสองเนาะ
จ้า
บนเวทีระเบียบเนาะ
ครับ
แม่นค่ะ
รอบแรกนี่พ่ออาจจะจำได้บ่ได้เป็น
จำได้อยู่บ้านแทนพอจำได้อยู่
บ่แมนบานแทนครับ
ว่าบ้านหยัง
งานอำเภอภูเขียวเนาะยูกิเนาะ
แม่นค่ะ
ตอนนั้นอายุประมาณ10 ปี ตอนนั้นไปออกรายการซูเปอร์เทนมาใหม่ ครับ
ที่แม็กไปบอกพ่อว่าซิมีน้องมาขึ้นรับเชิญปีนั้น
โอ้ว่าเป็นบ้านแทน
วันที่ 1 มกราคมถ้าจำไม่ผิดเป็นงานปีใหม่ครับ
บ่ครับตะกี้กับนาเดียวกันนี่แหละหุ่นเดียวกันนี่แหละครับ
เอาก็สิว่าหน้ากับหลานหรือเนาะพี่น้องกันครับ
ก็จังว่าที่แรก
พี่น้องกันบ่ครับ
พี่น้องกันครับ
จ้า
โอ้แมนอยู่ดอก
หลานสาวอีหลีครับ
ถ้าพี่แม็กเราจอยแล้วก็สิผู้ดีอยู่
ยุกิ หัวหน้าตัวมันเป็นตาสั่งเด้อ
หักดอกถึงหยอกเล่น
ที่แรกเพราะว่ามันคนละยุกิฉันดี
ยุกิเดียวกันครับยุกิเดียว
ครับ
เพราะว่าป้าต่างเก่าต่างหลัง
ครับ
ตะกี้น้ำหนักเท่าไหร่ลูก
แต่กี้น้ำหนัก56ค่ะพ่อ
ปาด
เดี๋ยวนี้ล่ะ
เดี๋ยวนี้46จ้า
ลงไป10 กิโลครับ
เป็นยังไงหัวหน้าเลี้ยงบ่ดีจีลูกคือจอย
แม่นค่ะ
ต้องถามว่าหัวหน้าเฮ็ดหมดหลายปันใด
บ่แมนผมบอกว่า ไอ้สิให้อีหลาเป็นนางเอก
โอ
ครับ
แม่น
ครับ
้
ค่ะ
ก็เลยบอกให้น้องมีแรงบันดาลใจจริงๆแล้วแม่นลดบ่ลดจังได้ก็ได้เป็นนางเอกคือเก่าผมเลยบอกว่า
ครับ ครับ
ลดหุ่นในไอ้แน่ล่ะ
ปา
สนดอก
เมื่อหลายปันใดครับหัวหน้านก
เนี่ยก็ครับ
เมื่อหลายปันใดลดหุ้นเนี่ย
ลดหุ่น
แมน
ห่วย ก็ต้องถามผู้
<laughs>
เอาบอกเทคนิคนี่หลายคนอยากลดน้ำหนักยูกิทำยังไงถึงหายไปได้10 กิโล
จากะลดปริมาณอาหารค่ะ แล้วก็
ลดปริมาณอาหาร
ออกกำลังกายไปด้วยค่ะ
ปาดใส่เวลาโดนปันใดที่ลดน้ำหนัก
ประมาณ 2-3 เดือนค่ะ
2-3 เดือนลดได้10 กิโลพ่อ
ครับเพราะว่าก็มีงานในเฮ็ดพร้อมฝึกไปพร้อมว่าแม่นเต้นน้ำยุติอยู่หั่น
จ้า
เต้น
เต้นค่ะพ่อ
เทั้งเต้นเดียวก็ถือว่าเป็นออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งนะครับ
ครับผม
จ้า
ครับ
คือคนจังซี่นะครับ ที่มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไปหนาบ่รามาแล้วต้องเป็นนางเอกอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือทำทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแขนเป็นขาให้กับหัวหน้านะครับหัวหน้าว่าจังไดก็ต้องไปจังสั้น
ครับ
ครับคือเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะว่าคือคนเฮาเกิดมามันต้องได้เป็นทุกอย่าง
ครับ
เพื่อมันจะได้ไปสอนลูกสอนหลานหรือประสบการณ์ในชีวิตว่าเฮา
แม่
ครับ
เคยเฮ็ดเคยทำมาแล้วสิ่งที่ได้เฮ็ดมันเกิดประโยชน์กับเจ้าของ
ครับ
ครับกับผลตอบรับกับผลตอบแทนมันก็ได้กับตัวเจ้าของเองนะครับผม
พ่อคำถามพ่อถามไว้สิพิสูจน์ให้เบิ้งบ่เนี่ยครับ
ว่า
มื้อนี้มาทางหลานได้เชียร์หลานได้มื้อเนี่ยบ่เชียร์บ่ได้
เป็นอย่าง
พ่อถามว่า13 ปีเว้าได้บ่แม่นบ่ตอนแรกแม่นบ่หัวหน้านก
แมนครับ
แมน
ล่ำมวน
เดี๋ยวล่ำจะเฝ้าล่ำ
บ่ต้องห่วงเลยมื้อนี้
ในเมื่อลูกมาแล้วพ่อก็อยากให้เจอกับลูกไส้พ่อคือกัน
โอ้ย
จ้า
ลูกไส้พ่อ
ปาด มีลูกชายอยากมาฟิสลิงอีกติมื้อนี้
เอาลูกไส้พ่อกับพ่อท่านบรรลุนิติภาวะคือกัน
โอเบลทัพนัทนะติครับหัวหน้าเอาโอ้ยกะว่าเนาะ
โอ้ยบอ อันนั้น30กว่าแล้ว
โอ
โอ้ย้ไส้ใส่อีกเหรอคือมีลูกไส้ผู้เดียว
พูดเอง
เอ้าไส้หลาพ่อแม่อยู่ไส้หลา
หนึ่ง ไผล่ะมาแม่ผู้ใดลูก
หยอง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 
เดี๋ยวพอเอิ้นคนติเนี่ย
คนละเนาะ
ปาด
คือเอิ้นนั่น แนวอื่นนี่แบบพ่อ
ละ
โอ
มาพี่ตะยันเฮาเอาอันนี้นางเอกสาวจากแดนกิมจิคือประเทศญี่ปุ่นบักหลามาจากประเทศใดหยอง
้ ครับ
ญี่ปุ่นครับ
ปาด
ป้า
เอ้าเมื่อนั้นก็เป็นลูกเกาหลีเมื่อนี้เป็นญี่ปุ่นละติ
อยากไปย้ำเขาเขาอยากไปญี่ปุ่นน้ำเขา
จะไปญี่ปุ่นน้ำเขา คือกันว่าพี่น้องไปจะไปได้บ่เนี่ยคือบ่ คือบ่ครับคือบ่
บอกมาเนี่ยว่าคือไผคือกับโตงคือกับยุกิตอนนี้
เอาบ่นี่แม่เนาะคือกันบ่สันดอก
คืออยู่
คือครูพระครูนางบ่ในอนาคตสันเด้ครับ
ครับ
อีหลา สู่เขาเด้อ
เอา
จ้า
เดี๋ยว อันมื้อนี้เจอกับต้าวหยอง
ปาด
ปกติอยู่แต่กับตู้นกนะครับ
หยองละ
แกล้งตัวเองเจ็บน้อยสุด
หยอง
<laughs> ยังมากลางๆ
บ่เป็นหยังดอก บักหลาลองเพลงเก่งบ่ละไปเนี่ย
บ่ครับ
อีหยังเก่งสนะ
มิแต่เดาแหละครับเก่งที่สุด
โอ้ยเนาะ เพิ่นมาลองเพลงครูได้ล่ะเพิ่นบ่ได้มาเดาครูโตได้หยอง
ลองแล้วก็เดาครับ
ลองแล้วก็เดาพ่อลูกเจ้ามือเนี่ย
ว่าเป็นหยังเดี๋ยวพ่อสอนเองลูก
ป้า
เอาแต่ว่าตอนนี้ลองเพลงเอาลองเพลงที่พ่อฮัดให้นั่นแหละลองเพลงเอาแบบม้วนม้วนได้อลูกเด้อ เอาแบบม้วนม้วนเด้อ
คันเป็นอีซี่ว่าเนาะยืมคำบอกอีซี่มาบอกในเปียงหัวหน้านก
เขาเป็นแม่ยิ่ง
จ้า
หันเขาเดามาอย่าไปเดาตอบเขาเด้อ
เอาตีไอ้
แมนอย่าไปเดาตอบเขา
จ้าจ้าเข้าใจแล้ว รับทราบค่ะ
ป้าลา
ฮะ
ขันผู้ยิ่งเดามามึงสิเดาบ่
สวนกลับเลยครับ
มึงต้องให้เกียรติเพิ่นได้หยองเพิ่นมายามเขาได้
ไอ้แม็กเจ้าสิถือกัน กฎหมายก็บ่เกี่ยว
เอาผลงานเพลงอย่างพ่อมาเนี่ยที่ให้พี่สลิงมาเนี่ย
เอากะอันเก้านั่นแหละมันลองได้นะ
โอ้ลองได้เท่านี้ โอ้ยเนาะฟังครับ
เอาเรียกว่าตาอาจารย์
ลีลาวดีฮักเรวตะจากต้าวหยอง LCG ปะทะกับยูกิเพนนภาหมอลำนามวิหกครับ
สมมติว่ามุตัวฮักกันเด้อล่ะให้มันออก inner ออกมาเด้อเข้าใจบ่หยอง
จ้า
ตื่นเต้นโพดครับ
หอมก็ต้องหอมได้หยองจะเพียเขาเด้อล่ะ
ยับไปใกล้ๆผู้สาวตัว
ยูกิเขินนี่หลีได้เนี่ยพอ ยูกิเขินนี่หลีได้เนี่ย
สู่เขาได้ยีหลาอย่าให้เสียหน้าเด้อ
อายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอายบ่
ก็ฮักคือกันละน้องคันน้องบ่ฮักของบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยูงอายมันนกเจ้า
เศร้าสาเรวตาอย่าเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเอาคนคือกัน
มันเบาจังสันพิสูจน์ยืนยันได้บ่นอนาง
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้พา
หอมแก้มอายได้บ่
คุยกับอายคนน้องให้สิกล้าปานนั้น
เห็นบ่ล่ะเจ้าบ่ฮักกัน
เขียด
แค่อาย
สู่เขาล่ะ
ยังบ่เฮ็ดให้
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอม ผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้าม
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนตำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยานความตาย
จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นอายน้องก็หักอายยอมตายน้ำพี่
อายหักเจ้าอีหลี
เว้าอีหลี
ลีลาวดีอายเว้าจากใจ
อีหยังนะบ่ชัดเว้าไหม ไอ้หยองหักไผเว้าไหมเดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้อ
จ้า
อายหักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยาบเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดี ชื่อ ไอ้หยองจ้า
ยูกิลา
จ้า
เขาเป็นผู้หญิง
อ๋อ
มันสิบ่ได้ค่าดองหลาย หลานเนี่ยเนาะ
เอื้อนเอาขวัญเด้อยูกิเอ้ย กีฬาสู่เขา
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้ามคื
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนตำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยานความตาย
จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นอายน้องก็หักอายยอมตายน้ำพี่
อายหักเจ้าอีหลี ลีลาวดีอายเว้าจากใจ
อีหยังนะบ่ชัดเว้าไหม เรวัดหักไผเว้าไหมเดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออายหักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยามเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดี
ชื่อหยัง
ชื่อ ยุคลเดช
ก็จำได้ดีแท้บุ
เอา
จำได้ว่าซื้อแท้เขาปะเนี่ย เสียงปรบมือเป็นแห่งใจศิลปินตัวน้อยของเขาแน่พี่น้องครับขออนุญาตบาดครับพี่น้องด้วยครับหัวหน้า
ครับผม
เสียหอมคือในรุ่นพี่เขาหอมบ่ได้เพราะว่ายังบ่ได้บรรลุนิติภาวะ
ครับแม่
อันย้องมันก็สีเดาเขามาใกล้ร้านนี่นี่ร้านสาวเนี่ยที่มีเงินแต่งเพิ่นบ่นี่อย่ามาใกล้บ่นี่สู้ไว้บ่เท่า
ไหวครับ
ปาดวันนี้สิแต่งให้ไว้บ่ล่ะ
ไหวบ่ครับพ่อ
<laughs> ยูกิเขาเสียวคาดองไรปันไดละ
จ้า
ห่วย
เขาเสียวคาดองไรปันไดนี่
ถามข่อยพี่ไปยัง
อัน
เอาไอ้กับหลานเนี่ยนี่หลาน
เอา
อะ
เนี่ยอันนี้หลานสาวแท้ๆเนี่ย
เออตกลงกันก่อนข่อยก็จะเอาจนจุบหนีผู้เดี
ตก โอ้ ป้าเอาไปนั่นเลยตีหัวหน้านก
ไว้ข่อยเป็นหนีเท่าใดกับพระเอกก็จะไปหาไส้เบิดแล้ว
ห่วย
ถามความรู้สึกจากใจยุกิเขินอีหลีบ่วังไหนเพิ่นถามเด้คนเบิงเขินแท้บ่นั่น
เขินยีหลีโอ้บอแมนค่ะการแสดง
<laughs> เอาก็ยิ้มบ่เศร้าซะนะ
หยองสั้นสั้นบ่ลูก
แบบว่ายิ้มซื่อๆจ้า
สั้นบ่
หัวใจตกไปอยู่ตาตุ่มพุ่นครับ
เห็นผู้หญิงบ่ได้หัวใจหัวติหัวใจล้นติ เอาไปกษัตริย์ไปแต่งตัวออกมาลองอีกจักเพลงให้พี่น้องถ่า
ป้าดเอาสดๆต้นยองแน่พี่น้องครับ
ครับสวดๆให้ลูกไส้ยังไงพี่น้อง
มีโชว์อีกว่าหัวหน้านก
อะไรก็ครับ
มีโชว์ต่อบ่ไปที่นี่
หนีเจ้า
มีบ่โอ้ยพอกระไดเนาะอายุน้ำเนี่ยเห็นว่ากระได
ยูกิ
ไป
ป้าด
จ้าพ่อ
พ่อเป็นหนี้เพื่อนหลายแท้เด้อบัดนี้
เอา
พ่อเสียเจ้านี่แต่งงานขัดดอกแต่งงานใส่หนี้ บักท่องสุขเพราะว่าพ่อไปยืมเงินมันมา
พ่อคือว่าจังสัน
ฉะนั้น เจ้าสิเฮ็ดเพื่อพ่อได้บ่ลูก
รถฉันไม่ได้มาไอ้ท้องสุกจ้าพ่อ
บ่มักเจ้าก็ต้องเอาในเมื่อพ่อสั่งหยังเจ้าต้องทำตามพ่อสั่ง เกิดมาเป็นลูกมีหน้าที่คือ ทดแทนบุญคุณพ่อเท่านั้นเจ้าสิปฏิเสธบ่ได้
พ่อจ้า
ได้ยินไปเหรอฮะ
รถฉันไม่ได้มาไอ้ท้องสุกยี่ลีเด้อพ่อ
โอ้ย มักก็มักก็ต้องเอาบ่ได้ยินสมองเขาบอกอ่ะ หันหน้ามาดิหันหน้ามาดิ ลองจินตนาการว่าเป็นต้าวหยองอะไรตัวเดียวไหม โอ้ย
มันกับบ่คือละเนาะ
เฮ็ดจังไดมันก็บ่คือดอกลูก
ข่อยกำลังสิให้เด้อ
ล่างหัวออกหัวกูกระหยองคือกันตัว
หนาเง่าพอง
พ่อครับจังไหนพ่อก็ต้องบอกลูกสาวของพ่อให้ได้นะครับผม
เฮ็ดเพื่อพ่อซะลูก อยู่ไป เดี๋ยวยังน้อยก็ฮักกันเองดอก ถึงมันสิหน้ายาวจักหน่อย แต่
หัวยองความพ่อ
มันก็มีเงินมีทองสิสามารถให้เจ้าอยู่สุขสบายได้ ตัดสินใจซะ
น้อยจันเบิดความเว้า หัวใจเหงาบ่สดชื่น ตกเป็นเมียคนอื่น บ่คือความคิดไว้เด้ ให้อยู่ผู้เดีย
บ่ต้องไปคิดน้ำมันดอกบักหยองอ่ะ
ว
คิดน้ำพวกเขามีเงินมีทองเพีย
พอมีใจลดเลี้ยว ให้ของเกี่ยวกับท้องสูง
คิดดีๆตัดสินใจดีๆนะนั่นจันเอ้ย
จากว่าเวรกรรมทุกข์ ทรงสนองเขา นี้
แต่งแล้วก็แล้วเฮ็ดตามคำพอมันก็แล้ว
ยกลูกสาวขาดนี้ มันเต็มที่ มันเต็มที่ สิลองเป่า เอาแต่วาสนาสิ สาตาสิจองนาว น้อยจันเจ้า ได้แต่ยอม เหลือใจ เด้
สวดสวดให้ลูกสาวบาทนะพี่น้อง ครับเป็นปีแรกที่มาหัดลองหัดล่ำนะครับ
ครับ
ครับ
ผม
จ้า
ผม
ก็คิดว่าอนาคตคงสิไปได้ไกลนะครับผม การฝึกฝนนะครับแล้วก็อยู่กับกำลังใจกับพี่กับน้องนำนะครับฉะนั้นก็ขอฝากนางเอกวัย13นะครับยูกินะครับ
ค่ะ
ยูกิกับลูก
เพ็ญนภา
โยกิเป็นปากกาครับ
เป็น
เพน
เพชรประกาศเนี่ย
ปากกาค่ะ
แมนครับผม
ครับฉะนั้นก็ขอฝากไว้ด้วยพี่น้องเด้อก็ถือว่าเป็นลูกของพ่อเออีกผู้หนึ่งนะครับว่าจะอยู่น้ำวีหกว่าจะอยู่ใจเกินร้อยนะก็คือลูกคือเต้าของพ่อเบิร์นะครับฉะนั้นก็ให้พี่น้องให้การสนับสนุนนะครับ
ครับ ครับผม
ว่าจะเป็นทางด้านหน้าเวทีหรือว่าจะเป็นทางช่อง YouTube
ครับ
หรือว่าทางเป็นเพจของน้ำวีหกนะครับกดติดตามได้ตลอดนะครับไปใส่มาใส่มีอย่างก็มาอัปเดตสู่พี่สู่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับเอาช่วงนี้ก็สิให้ลูก
จ้า
ครับผม
นก ไปแต่งโตเป็นใส่ชุดล่ำครับออกมาล่ำสู่พี่สู่น้องฟังยุกิก็ได้ไปเปลี่ยนเป็นชุดล่ำใส่มงกุฎออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับฉะนั้นช่วงนี้ก็ขอเสียงปรบมือกำลังใจกับลูกๆทั้งสองนะครับ
ครับ ขอบคุณหลายๆครับ
เสียงผมก็เป็นแห้งใจแน่พี่น้องครับ